ครับรับทราบครับ
E 600
โอ้เราจะอยู่ข้างบนโอเค เฮ้ยเมื่อวานเราก็อยู่ข้างบนนี่เนาะ
เมื่อวานเราก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
เออผมลังงงแบบ
พูดเลยบ้านข้างหน้าผมนู่นน่ะ กลางไปเลย
ติ๊กติ๊กเนี่ยติ๊กเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
แล้ว ตรงไปเลยใช่ไหม ตรงไปเลยตรงไหนรถกลางบอกด้วยครับ
เฮ้ย นี่นี่
A2
นั่น
A2 3เหรอ
นี่นี่ตรงนั้นไปจะก็ตายเลยจะวิ่งขึ้นทันเหรอ
H9 เนี่ยเหรอ
A ใช่ไหม
ลายนี้นี่นี่นี่ผมติ๊กแล้วนี่มาอยู่มุม
J9 J9
62A สองคันไปเลย
ไปไหน
62A ไปไหน อ่า
ให้
ตัวแบบเดียวกับเมื่อวานเลย
ที92ที92ที92โฟกัสมุมเดียวพอนะโฟกัสมุมนี้พอมุมอื่นไม่ต้องสนโฟกัสมุมนี้พอ เดี๋ยว พยายามระวังอย่าให้เขายิง โอเคนั่นแหละ 62A 62A สเกลเฉยๆนะ
อ่ะฮะโอเค
ถ้าหลอยยิงได้ก็หลอยพยายามมอง Black Cat ที่อยู่มุมบนนี้ด้วย Black Cat อยู่มุมบนนี้
แต่ผมหลบหลังบ้านไม่เห็น
ดันเลยไหมดันเลยไหม
เลยลุยเลยลุยเลย มาสองคันเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวหยุดจะหยุดจะหยุดวิ่งวิ่งวิ่ง
คุณตั้มถอยเลย 492เก็บ SPG ได้ไหมครับ ไม่ทันแล้ว ไปแล้ว
โอ้ดูข้างหลัง ข้างหลังดูข้างหลังให้ผมหน่อยข้างหลังข้างหลัง
ผมยิงT62A บนเนินอยู่นะฝั่งโน้นน่ะ ไลC3 เนี่ยยิงอยู่
ดูแบ็คแชทให้ผมหน่อย แบ็คแชทแบ็คแชทดูให้แบ็คแชทให้ผมหน่อย
ยิงแบ็คแคทอยู่
โอเคครับโอเคผมได้มุมเอียงมาเกาะแล้วเนี่ย
Sniper ฝั่งนู้น sniper เหมือนจะไม่มีนะ
ผมโดนแบ็คแชทแล้วเนี่ย โดนเก็บแล้วเนี่ยแบ็คแชทเนี่ย
เหมือนมันจะไม่มีทีดีนะ มี sniper อยู่คันหนึ่งมั้งครับบนข้างบนฝั่งนู้น น่าจะเป็น WT นะผม
แบ็คแชทนั้นมันยิงได้ไหมแบ็คแชทอัตจรยิงได้ไหม
อยู่หลังบ้านนะผมมองไม่เห็นเหลือ23% เอง
อ้าว อัตจรตายแล้ว
ออกไปหลายตัวแล้วนะ
มันลงไปได้ข้างล่างอ่ะพี่เห็นไหมทางซ้ายอ่ะ มันมีหลุมลงไปอยู่ โอ้ยตรงนั้นอ่ะที่ผมไปอยู่อ่ะอยู่ได้ตั้งนานอ่ะถ้าไม่มีคนมา
ผมยิงWT อยู่
กี่ร้อยระวังแบ็คแคทข้างบนหลอยตูดนะครับ ผมโดนไป3 ดอก4ดอก
ถ้าจัดการแบ็คแคทข้างบนได้ครับผมยิงตรงกลางได้ทุกคันเลยอ่ะผมออกไปไม่ได้อ่ะ แบ็คแคทมันยิงผมอ่ะ
ใช่ครับผมก็โดนไป4 ดอก
ผมเอาสายไปเอง โอ้ย
WT เรียบร้อย
โอ้ย แบ็คแคทลุม
มึงยิงแบ็คแชทได้ไหมแบ็คแชท
แคท2ครับ หน่อยช่วยหน่อย
มองไม่เห็นมันเลย
E5 ขึ้นไปยันไว้ครับอย่าให้มันยิงผมอ่ะ
ตัวยิงตู่แล้วอีห้า
อืม
62A ไปช่วย 62A ได้ไหมครับ
ตรงไหนอะไรมองไม่เห็นผมก็ยิงแบ็คแคทอยู่
เนี่ย 62A ทางผมไปอยู่ทางนู้นด้วยกันเลยได้ไหม
ผมอยู่แล้วเนี่ย J9 อ่ะคุณตี้ไปไหน
พี่อูเอาก้อนหินด้านหน้าปิดใต้ท้องไว้อะแล้วยันไว้ก่อน
ทำไงจะให้ผมลงไปหลอยได้ไหม9%เนี่ย
ระวังระวังที57ด้วยนะแอบอยู่ตวงอ่ะ
ผมเก็บแบ็คแคทตอนนี้ โอ้สองตัวไม่ออกไปไหนเลยเว้ย แบ็คแคทนั่นน่ะ
ลงไปเนี่ยครับ ไปได้ป่ะที 57
พี่โลวอริเออร์เวลายิงหมดแล้วอย่าหันหน้าให้มันอย่าหันหน้าให้มันเอียงป้อมไว้สัก45 องศา ลูกทองยิงเข้ายิงหน้าเข้า
ไอ้แบ็คแคทเนี่ยมันลอยผมดีชิบหายเลย
เข้าอยู่ดี
ไม่เอาโอ้โหมัน หลบหลังหินเนี่ย เอาไงคุณตี้
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ให้คุณตี้ ให้คุณตี้ลงไปหล่อยเลยว่าที57คันหนึ่งอ่ะที่ว่าใกล้ตายแล้ว
เป็นหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เนี่ยผมโดนนัดเดียวผมก็ตายนะ เหลือ300เองอ่ะ โอ้ยเนี่ยตาย
62A อีกคันหนึ่งลงได้ไหมครับ
โหยังไม่ทันลงเลย
ยังไม่ทันลง
ไปได้ไม่ถึง10 เมตรเลยอ่ะ ยันไว้ยันไว้ยันไว้
ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน
ที57สักนัดที57สักนัด อุ้ยไอ้นั่นเพิ่งโผล่มาที57เลือดเหลือน้อยอ่ะ
ผมหันปืนมาทางผมแล้ว โอ้ยโดน สวยเลย แบ็คแคท
เออติด Black Cat อย่างเดียวเลย Black Cat อะ
ว่า
มองไม่เห็นอะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลย
เนี่ยผมวิ่ง มาถึงเนี่ยไม่มีใครยิงผมเข้าสักคันอะยกเว้นไอ้ Black Cat ข้างหลังอย่างเดียวเลย
ใช่ผมก็โดนข้างหลังไอ้แบ็คแคทไอ้ตัวแสบที่มันหาย
เนี่ยผมมายังเกาะเด้งกระสุนเล่นๆเนี่ย ยันไว้โดนแต่ข้างหลังอย่างเดียว
อัตราจรมันสองคันครับนะรูปอะไรเอ่ยอ่ะ
อ๋อแล้วจอเราโดนอะไรเจ็บ
โดนจอน
มันสุ่มยิงมั้ง
ไม่โดนแบทแชทเห็นแบทแชทยิงตีละขาดแล้วก็จอนลงไป
แบ็คแชทมันแสบมากอ่ะ
โอ้ตีนะครับมันอยู่เนี่ยขาดอยู่เนี่ย
ไม่มีคนยิงให้แล้ว
อ๋อ WT ด้วย
อีกสักนัดก็ยังดี
อีกคันหนึ่งเป็น UT